ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามผลนะครับว่าปลูกปลูกกล้วยหน่อตัดมันจะได้พ่องนะครับเนาะเนี่ยเดี๋ยวมาดูแปลงนี้นะครับเนาะนี่ ถ้าปลูกกล้วยหน่อตัดรดน้ำกวนเจ้าเย็นเจ้าเย็นน่ะเนี่ยถ้าหยอดมันแตงประมาณเนี่ยเอายูเรียหยอกเลยนะครับนี่นี่ดูแลดีขนาดเลยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกหน่อตัดมาเลยนะครับรดน้ำกวนเจ้าเย็นเจ้าเย็นแล้วกับมันมีการใจหญ้ามาคุมบริเวณดินนะครับนี่นะครับตัดเจียมันจะมันจะแตงยอดเร็วแล้วก็สามารถประเมินได้ว่ากล้วยของเขาเนี่ยหากมันเดินครับถ้าหากเดินแสดงว่ายอดก็จะต้องแตงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับเดี๋ยวจะปาไปดูต้นนี้นะครับเนาะนี่นี่แมงถ้าจะกินเนาะถ้าจะตัวหนอนนะครับเนาะยาต้องได้นะครับบ้านบ่ได้บ่ได้เลยนะนี่ยอดงามขนาดเลยอันนี้ยอดเริ่มออกใหม่นะครับตัดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับนี่กำลังแต่งยอดนะครับโอ้เดี๋ยวมาดูอันนี้มันน้อยนี่นี่หน่อน้อยนะครับนะครับยาต้องได้นะครับเพราะว่ากล้วยบดสอบยาเดี๋ยวไปจะมาซ่อมตอนนี้เดี๋ยวมาซ่อมตอนนี้นะครับเนาะนี่อันนี้หลากเดินละมันก็เริ่มแตงประมาณเนี้ยแตงยอดนะครับนี่เราก็ดึงตัวนี้ออกมันก็เนี่ยใบก็จะขี่ขึ้นทันก็ฮะนะครับในการปลูกกล้วยเขาต้องใส่ใจดูแลอู้มาดูตอนนี้นี่แทงตัดกลางเลยนะครับนี่น่าจะเป็นแมงบงอ่ะแต่บหันนะครับว่ายังกินนะครับเนาะอันนี้ก็เสริมต้นมะละกอไปนะครับทีนี้แสดงว่ามีแมงระบาดนะครับเนาะนะครับตอนนี้ก็จะเป็นนอตัดมดนะครับเดี๋ยวมาดูตอนนี้เนาะนะครับพุ่นบ่ออกเถอะโอ้ตอนนี้กำลังกำลังแตงนะครับนี่นะครับนี่กำลังแตงแตงยอดละ นะครับ อันนี้จะเป็นแหมมุมหนึ่งนะครับนี่ปลูกประมาณสักสี่คูณสี่ นะครับ แทงยอดไปละเพราะฉะนั้นต้องใส่ปุ๋ย อันนี้จะเป็นหน่อใหญ่น้อยนะครับเนาะนี่ นี่กำลังแตง อันนี้เป็นหน่อกล้วยน้ำว้าเอ้ยหอมท้องนะครับ นี่กล้วยหอมท้อง นะครับอันนี้บ่ได้ควันบ่ได้ตกแต่งหากเยอะนะครับเนาะ เดี๋ยวจะปลูกเลยนะครับ นะครับ นะครับที่จริงมันต้องควันหากประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะ นะครับควันหาก แล้วมันจะแตกยอดเร็วนะครับเนาะ มันจะเก็บผลผลิตพร้อมกันนะครับ ถ้าปลูกหน่อตัดประหยัดน้ำตัวนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบตัวอีกกันนะครับสวัสดีครับ